안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก K-pop นะครับ เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงชิกิต้าจาก BABYMONSTER กับข่าวเกาหลีที่เขาพูดถึงชิกิต้านะครับกับการเข้ามาอยู่ใน YG Entertainment ที่แตกต่างไปจาก member คนอื่นในวง หรือว่าแตกต่างไปจากรุ่นพี่คนอื่นๆในค่ายเลยก็ว่าได้ เรื่องแรกเนี่ยเขาได้พูดถึงไว้กับการเข้ามาฝึก และก็ความเป็นอัจฉริยะในการเดบิวต์ของชิกิต้านั่นเองนะครับ ในข่าวเนี่ยเขาก็พูดประมาณว่าชิกิต้านั้นใช้เวลานะครับในการฝึกหัดเนี่ยน้อยกว่า member คนอื่นๆในวง หรือเรียกได้ว่าน้อยกว่าวงรุ่นพี่วงอื่นๆ อีกหลายคนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าปกติแล้วนั้น YG เนี่ยเขาจะฝึกเด็กนะครับใช้ระยะเวลาในการฝึกเนี่ยประมาณ 4 ปีขึ้นไปกันเลย บางคนก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 5 ปีกว่าๆเกือบ 6 ปี ถึงจะได้เข้าอยู่ใน line up ของการเดบิวต์แต่ว่าชิกิต้าแตกต่างไปจากนั้นนะครับชิกิต้าเนี่ยใช้ระยะเวลาสั้นสุดๆเลยกับการเข้ามาเป็นเด็กฝึก แล้วก็ได้ติด line up เดบิวต์แต่ว่าด้วยความที่ล่าช้าในการเปิดตัวของ BABYMONSTER อย่างเป็นทางการเนี่ยก็เลยทำให้ชิกิต้ามีเวลาได้ฝึกเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยนะครับก็เป็นเวลาประมาณ 2 ปี หลังจากที่ประกาศเปิดตัวแล้วก็เตรียมตัวต่างๆมาแต่ถ้าหากก่อนหน้านั้นนะครับในการเข้ามาอยู่ line up เดบิวต์เนี่ยชิกิต้าใช้เวลาไปเพียงนิดเดียวเท่านั้นไม่ถึงปี เขาก็เลยยกให้ชิกิต้าเนี่ยเป็นอัจฉริยะนะครับทางด้านการจะได้เดบิวต์ของ BABYMONSTER นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงนะครับเสียงใสๆที่เป็นดิสนีย์ของชิกิต้าด้วยว่าแตกต่างไปจาก member คนอื่นในวง การร้องเพลงของชิกิต้านั้นจะมีความใสมีลูกเอื้อนอะไรที่แบบยังไม่ค่อยเจอนะครับในค่าย YG Entertainment แต่ว่าชิกิต้านั้นเข้ามาเติมเต็มและทำให้เสียงนี้แหละเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น และทำให้หลายๆคนฟังแล้วหลงรักชิกิต้าตั้งแต่ครั้งแรกที่น้องร้องเพลง แถมยังเป็นเสียงที่จะมาเติมเต็มนะครับทำให้ BABYMONSTER ในส่วนของ Vocal Line นั้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ใน Batter Up เนี่ยอาจจะยังไม่ได้โชว์เท่าไหร่ แต่ว่าใน Stuck in the Middle นั้นน้องได้โชว์เสียงของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมด้วย อยากฟังรายละเอียดชัดๆ ไปตามฟังกันได้ วนฟังอยู่แบบนั้นเลยนะครับ และก็มีพูดถึงพี่คอปเปอร์ด้วยว่าชิกิต้านั้นเป็นไอดอล K-pop ที่มีพี่ชายเป็นไอดอลอยู่ที่ประเทศไทยด้วยทั้งสองคนเหมือนกันมากๆทั้งหน้าตาความ visual ลักษณะนิสัยนะครับแล้วก็คอย support กันดีตลอดเป็นศิลปินที่ไอดอลไทยเนี่ยพูดถึงเยอะมากๆ โดยเฉพาะวงของรุ่นพี่นะครับหรือว่าวงบัสนั่นเองซึ่งเป็นวงของพี่คอปเปอร์พี่ชายแท้ๆของชิกิต้าด้วย และชิกิต้าก็เป็น member อีกหนึ่งคนที่ถูกพูดถึงมากๆเลยเวลาที่อยู่ในประเทศไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยให้ความสนใจชิกิต้ามาก สื่อเกาเขาก็พูดถึงชิกิต้ากันนะครับว่านี่แหละทำไม YG ถึงรีบเดบิวต์เด็กคนนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นอัจฉริยะนะครับฝึกนิดเดียวแต่ว่ากล้าแสดงออกไม่ตื่นกล้องไม่กลัวเวที สู้ใหม่มากสู้กล้องสุด มีเสน่ห์มีเสียงร้องที่มีความเป็นดิสนีย์แตกต่างไปจาก member คนอื่นๆในวง แล้วก็ยังไม่เคยมีในค่าย YG มาก่อน เหตุผลอาจจะไม่มากแต่ว่านี่แหละคือความต่างของชิกิต้านะครับที่ YG เลือกให้เข้ามาอยู่ใน line up ของ Baby Monster และในตอนนี้ก็ได้เดบิวต์เรียบร้อยเป็นชิกิชิกินะครับของพี่ๆในวง ใครที่ชอบชิกิต้านะครับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเรื่องนี้ คิดว่านี่แหละคือสมมงหรือเปล่ากับอัจฉริยะแห่งการเดบิวต์จาก Baby Monster ชิกิชิกิต้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ 안녕.